สวัสดีครับแฟนกีฬาไทยทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับวันนี้ทีมงานขอพาทุกท่านนะครับไปติดตามบทสรุปของศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่เต็มไปด้วยดราม่าความเข้มข้นและน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจครับเมื่อวานนะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาโอฮอสประเทศจีนนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกา ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับอันดับห้าของโลกลงสนามในรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติญี่ปุ่นโดยทั้งสองทีมนะครับต่างผ่านเกมดราม่าในรอบรองชนะเลิศ ไทยเฉือนจีน สามต่อสอง ในขณะที่ญี่ปุ่นนะครับก็เบียดอิหร่านมาด้วยสกอร์เดียวกันทำให้ทั้งสองทีมได้ตั๋วไปฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมนี้นะครับโค้ชโอธนากรสันทนาประสิทธิ์นะครับวางหมากส่งผู้เล่นชุดแรกนะครับนำโดยหนึ่งฤทัยสรหงส์นะครับผู้รักษาประตูเจนจิราบุภาอาริยาไส้เตินณัฐมนอาจกล้าและดาริกาเพียรภายลุน เริ่มเกมนาทีที่ห้านะครับญี่ปุ่นได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะสวนกลับก่อนที่นาทีที่เก้านะครับไทยจะตามตีเสมอได้อย่างสุดสวยจากลูกยิงของเจนจิราบุภาครึ่งหลังนะครับญี่ปุ่นขึ้นนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งในนาทีที่ยี่สิบสองแต่ตัวเล็กสาวไทยนะครับไม่ยอมง่ายๆเมื่อณัฐมนอาจกล้านะครับยิงไกลสุดงามตามตีเสมอสองต่อสองช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับนาทีที่สี่สิบสามแพรพลอยหัวใจเพชรนะครับซัดประตูให้ไทยพลิกนำสามต่อสองแต่ดีใจได้แค่หนึ่งนาทีนะครับญี่ปุ่นก็ตามตีเสมอทันควันเป็นสามต่อสามหมดเวลาการแข่งขันทั้งสองทีมเสมอกันสามต่อสามต้องตัดสินกันด้วยจุดโทษและก็เป็นญี่ปุ่นนะครับที่เฉียบคมกว่าเอาชนะไทยด้วยสกอร์รวมหกต่อห้าคว้าแชมป์เอเชียไปครองส่วนไทยจบรองแชมป์เอเชียได้อย่างน่าประทับใจถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์หลังจากจบอันดับสามมาแล้วถึงสองครั้งในปี สองพันสิบห้า และปี สองพันสิบแปด ถึงแม้ตัวเล็กสาวไทยจะชวดแชมป์แต่ทีมชาติไทยก็การันตีตั๋วลุยฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จพร้อมทำศึกใหญ่ปลายปีนี้ที่ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับรายชื่อ สิบหก ชาตินะครับลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ฟิลิปปินส์ประกอบไปด้วยเจ้าภาพนะครับฟิลิปปินส์ทีมจากเอเชียเราสามทีมนะครับจะประกอบไปด้วยญี่ปุ่นไทยอิหร่านแอฟริกาสองทีมนะครับโมร็อกโกกับแทนซาเนียอเมริกาเหนือกลางนะครับสองทีมได้แก่แคนาดากับปานามาอเมริกาใต้นะครับสามทีมบราซิลอาร์เจนตินาโคลอมเบียโอเชียเนียหนึ่งทีมครับนิวซีแลนด์ยุโรปนะครับได้สิทธิ์สี่ทีม อิตาลี โปรตุเกส สเปน และโปแลนด์ การแข่งขันครั้งนี้นะครับนับเป็นฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับโดยจะมีการแบ่งกลุ่มและโปรแกรมการแข่งขันออกมาเร็วๆนี้ท่ามกลางความคาดหวังจากแฟนฟุตซอลทั่วโลกแม้จะพลาดแชมป์ไปเพียงปลายเส้นผมแต่ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยกลับคว้าหัวใจแฟนฟุตซอลทั้งอาเซียนและเอเชียอย่างเต็มเปาฟอร์มอันแข็งแกร่งหัวใจนักสู้และจังหวะเกมที่เฉียบขาดของสาวไทยกลายเป็นกระแสชื่นชมล้นหลามจากแฟนๆหลายชาติที่พร้อมใจกันยกย่องว่านี่แหละทีมที่ควรค่าแก่การยกนิ้วโป้งและปรบมือให้เสียงจากแฟนบอลในอาเซียนและเอเชียหลั่งไหลเข้ามาทั้งคำชมฝีมือทักษะและหัวใจนักสู้ของสาวไทยซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเธอไม่เพียงแค่เป็นผู้ท้าชิงแต่ยังเป็นทีมที่คว้าหัวใจคนดูไปเต็มๆท่านผู้ชมครับต่อไปเรามารับฟังความคิดเห็นเสียงจากแฟนบอลในอาเซียนและเอเชียที่เขาเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อฟอร์มการเล่นของสาวไทยเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรเรามารับฟังกันครับ เราจะเริ่มจากประเทศอินโดนีเซียกันก่อนนะครับเริ่มจากท่านแรกนะครับ ไม่เป็นไรนะสาวไทยนี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากแล้วแฟนฟุตซอลอินโดนีเซียท่านนี้นะครับมองเห็นคุณค่าความพยายามไม่ยึดติดแค่ผลลัพธ์ยอมรับไทยในฐานะทีมที่เดินทางไกลและคู่ควรกับเวทีนี้ชาวอินโดนีเซียท่านที่สองนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าผมดูทั้งเกมเลย ทั้งสองทีมยอดเยี่ยมมากแต่ไทยโชคร้าย คอมเมนต์นี้นะครับยืนยันว่าไทยสู้ได้สูสีเพียงแต่ดวงไม่เข้าข้างมุมมองแฟร์จากคนนอกที่ชื่นชมทั้งสองฝ่ายนะครับคอมเมนต์ถัดมาครับไทยแพ้แบบเจ็บจี๊ดเล่นดีแต่โชคไม่เข้าข้างท่านผู้ชมครับอารมณ์นี้นะครับอารมณ์เสียดายแทนชัดเจนแสดงว่าประทับใจในผลงานของไทยแม้ไม่ได้เชียร์โดยตรงนะครับลำดับต่อมา อินโดนีเซียไทยเวียดนามคือผู้แบกหน้าตาอาเซียนมุมมองนี้นะครับสะท้อนการรวมพลังในระดับภูมิภาคมองไทยเป็นกำลังหลักในระดับทวีปความคิดเห็นท่านต่อมานะครับจากอินโดนีเซียนะครับเคารพทีมไทยแพ้แบบเฉียดฉิวแต่หัวใจนักสู้ของพวกคุณสุดยอดความคิดเห็นนี้นะครับชื่นชมความทุ่มเทของไทยแม้จะไม่ชนะแต่ก็เป็นคำชมจากใจจริงของแฟนฟุตซอลอาเซียนนะครับลำดับต่อไปครับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านนี้บอกว่าการล้างแค้นที่สมบูรณ์แบบยินดีกับญี่ปุ่นเกมนี้สนุกและสูสีจากความคิดเห็นนี้นะครับเราพอมองได้ว่ายอมรับว่าญี่ปุ่นล้างแค้นได้สำเร็จนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็ยอมรับว่าไทยสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีต่อไปครับเรามาดูความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับคอมเมนต์แรกนะครับไทยแข็งแกร่งมากคอมเมนต์สั้นๆนะครับแต่ว่ากินใจเป็นการยอมรับฝีมือแบบตรงไปตรงมาเรามาต่อกันด้วยความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านที่สองครับรู้สึกว่าทีมไทยเหนือกว่าทีมญี่ปุ่น ผู้รักษาประตูกับเบอร์แปดโดดเด่นมากเป็นคอมเมนต์ที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของแฟนฟุตซอลไทยนะครับเป็นคอมเมนต์ที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของแฟนฟุตซอลไทยนะครับเพราะมาจากฝั่งทีมที่ชนะเรามาต่อกันเลยนะครับไทยยิงลอดขาสามคนได้ด้วยสุดยอดคอมเมนต์นี้นะครับชื่นชมเทคนิคเฉพาะตัวย้ำว่านะครับญี่ปุ่นจับตาดูไทยในรายละเอียดเล็กๆคอมเมนต์ต่อมานะครับนัดชิงยอดเยี่ยมไปบอลโลกด้วยกันเป็นตัวแทนเอเชียสู้ไปด้วยกัน ความคิดเห็นนี้นะครับแสดงจิตวิญญาณนักกีฬาและมิตรภาพระดับเอเชียไทยได้รับการยอมรับเต็มตัวจากญี่ปุ่นนะครับความคิดเห็นต่อมานะครับของชาวญี่ปุ่นครับยินดีกับญี่ปุ่นด้วยไทยก็ยิงลอดขาสามคนได้สุดยอด ย้ำอีกครั้งในความสามารถเฉพาะด้านของไทยซึ่งเป็นที่พูดถึงแม้จะไม่ได้ชนะนะครับลำดับต่อมานะครับ สุดท้ายก็ยังไม่ชนะไทยเลยแพ้เสมอไทยแข็งแกร่งจริงฟุตซอลลึกซึ้งมาก จากคำพูดที่ว่าลึกซึ้งนะครับหมายถึงเกมที่ไม่ตัดสินกันแค่สกอร์แต่รวมถึงกลยุทธ์เทคนิคจิตใจซึ่งไทยสอบผ่านหมดคอมเมนต์สุดท้ายของชาวญี่ปุ่นนะครับทีมไทยแสดงผลงานอันยอดเยี่ยมจุดโทษเป็นเรื่องของโชคขอมอบคำชมสูงสุดคอมเมนต์นี้นะครับยอมรับฝีมืออย่างจริงใจแม้ชัยชนะไม่ได้เป็นของไทยครับต่อไปครับเรามาดูฝั่งทางด้านเวียดนามกันบ้างนะครับคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกนะครับไทยก็โดนญี่ปุ่นหลอกเหมือนเวียดนามจากคอมเมนต์นี้นะครับน้ำเสียงเสียดสีเจ็บปนขำมองดูว่าญี่ปุ่นมีลูกเล่นแพรวๆชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับไทยรอบนี้ระดับท็อปของจริงเป็นการยอมรับแบบตรงๆนะครับว่าทีมไทยยกระดับขึ้นมาจริงไม่ใช่เรื่องบังเอิญคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับไทยชนะเวียดนามและญี่ปุ่นในรอบแบ่งกลุ่มแต่แพ้ในนัดชิง คอมเมนต์นี้นะครับเสียดายแทนไทยนะครับและสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของเกมกีฬาความคิดเห็นท่านต่อมานะครับไทยไปฟุตซอลโลกเหมือนกินข้าวส่วนเวียดนาม คอมเมนต์นี้นะครับแสดงความอิจฉาและเหนื่อยใจในความต่างของระดับ ต่อไปครับเรามาดูความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับ โดยชาวมาเลเซียท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าจะเป็นแชมป์ไปทำไมถ้ายังไม่เจอไทยให้ไทยเป็นทีมระดับสูงสุดในสายตาแฟนมาเลคอมเมนต์ต่อมานะครับเสียใจแทนเพื่อนบ้านอย่างไทยแชมป์อยู่ตรงหน้าแท้ๆ คอมเมนต์นี้นะครับน้ำเสียงเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้งจากประเทศเพื่อนบ้านต่อไปนะครับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาเพื่อนบ้านของเราอีกประเทศหนึ่งนะครับแพ้ก็จริงแต่ยอมรับว่าไทยเล่นดีมากคอมเมนต์นี้นะครับแสดงการยอมรับจากจริงใจจากเพื่อนร่วมภูมิภาคแม้จะไม่พูดมากนะครับแต่ก็ว่าชัดเจน คอมเมนต์ต่อไปจากอิหร่านนะครับตามคาดสามทีมอิหร่านญี่ปุ่นไทยได้ไปบอลโลกขอให้โชคดีทุกทีมมุมมองนี้นะครับจัดไทยให้อยู่ในกลุ่มบิ๊กสามของเอเชียอย่างชัดเจนนะครับบ่งบอกถึงการยอมรับระดับทวีปคอมเมนต์ต่อมา ยินดีกับญี่ปุ่นและไทยรักจากอิหร่านคำว่ารักนะครับบ่งบอกถึงความรู้สึกบวกทั้งต่อผลงานและจิตวิญญาณของทีมชาติไทยเรา ต่อไปครับเรามารับฟังความคิดเห็นของแฟนฟุตซอลชาวไทยเรานะครับคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าทำดีแล้วขาดแต่จบสกอร์ไปบอลโลกต้องปรับอีกมุมมองนี้สะท้อนความเข้าใจและมองภาพใหญ่นะครับเกมดีแต่ต้องพัฒนาเรื่องการจบสกอร์ชาวไทยท่านต่อมานะครับจุดโทษวัดอะไรไม่ได้น้องทำดีที่สุดแล้วความคิดเห็นนี้นะครับให้กำลังใจเต็มที่และไม่โทษนักกีฬาต่อกันเลยนะครับเก่งมากแล้วจ้าที่สองก็สุดยอดแล้วคอมเมนต์นี้นะครับแสดงความพอใจในผลงานโดยไม่ยึดติดกับตำแหน่งนะครับลำดับต่อมาเดินหน้ากันต่อไม่มีอะไรต้องเสียใจได้ทำตามเป้าแล้วถือว่าเป็นทัศนคติที่ดีนะครับมีความเป็นมืออาชีพยอมรับผลและมองไปข้างหน้าคอมเมนต์ต่อมานะครับหาเบอร์แปดแบบนี้อีกห้าคนลุ้นแชมป์ได้เลยเป็นการชื่นชมรายบุคคลนะครับสะท้อนถึงความโดดเด่นของนักกีฬาเบอร์แปดคอมเมนต์ถัดมาครับญี่ปุ่นแข็งแรงกว่าแต่เราก็สู้สมศักดิ์ศรีเป็นมุมมองนะครับที่มองอย่างมีเหตุผลยอมรับความต่างเชิงร่างกายแต่ภูมิใจนะครับในหัวใจนักสู้คอมเมนต์สุดท้ายนะครับที่ทีมงานสาระดีกีฬาดังคัดเลือกมานะครับสุดยอดแล้วทุกคนภูมิใจมากมุมมองนี้นะครับสั้นๆแต่แสดงความภาคภูมิใจอย่างสุดหัวใจของแฟนฟุตซอลไทยทุกคน แชมป์อาจมีทีมเดียวแต่ทีมที่ได้หัวใจคนทั้งเอเชียมีชื่อว่าทีมชาติไทยเสียงจากญี่ปุ่นอินโดนีเซียเวียดนามมาเลเซียอิหร่านรวมถึงคนไทยเองนะครับต่างสะท้อนคำเดียวกันว่าพวกเธอคู่ควรแล้วนี่ไม่ใช่แค่การแข่งรอบชิงชนะเลิศนะครับแต่มันคือการประกาศศักดิ์ศรีของไทยในเวทีโลกและเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า อย่างเต็มภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานสาระดีกีฬาดังนำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของเราฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ